ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ จะมาทำการเปิดตำราเกล็ดไก่อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเป็นเกล็ดพื้นฐานอีกหนึ่งเกล็ดนะครับ ที่ ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของเกล็ดนะครับก็ลองมาชมคลิปนี้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการดูในเรื่องของเกล็ดนะครับเกล็ด กำไลตลอดแข้งนะครับ เกล็ดกำไลตลอดแข้งนะครับเขาจะเรียกว่ากำไลเพชรนะครับตัวนี้นะครับกำไลเพชร นะครับเกล็ดกำไลเพชรก็จะเป็นเกล็ดกำไลคาดตรงนะครับ เกล็ดกำไลเขาจะเรียกว่าเป็นเกล็ดคาดตรงนะครับเป็นกำไลคาดตรงเหมือนแหวนนะครับ แต่ในภาพนี้นะครับจะเป็น ภาพที่เขาสเก็ตขึ้นมาในหนังสือตำรานะครับที่เขามาแนะนำในเรื่องของเกล็ดกำไลเพชรนะครับ ถ้ารัดหลายๆเส้นนะครับก็ ก็ดีนะครับแต่ในยุคปัจจุบันนะครับค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับสำหรับลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับก็ ไม่จำเป็นต้องรัดสุดแข้งสุดขาแบบนี้ก็ได้นะครับ เพียงแค่มารัดบริเวณหน้าเดือยสัก สองสาม เส้นก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ถ้าคาดตรงนะครับเขาจะเรียกว่าเกล็ดกำไลเพชรนะครับถ้าคาดตรงนะครับเป็นตรงแบบนี้นะครับ ถ้าคาดเฉียงเขาจะเรียกว่าพันลำนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ มาแนะนำนะครับก็ตอนนี้ก็ทยอยลง นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำในเรื่องของเกล็ดกำไลเพชรนะครับที่เขาเขียนชื่อไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกล็ดที่ดีของไก่นะครับ ที่เขาจัดไว้ในเกล็ด เกล็ดสกุลสูงนะครับเป็นเกล็ดที่กำไลนะครับ ตัวนี้นะครับในภาพนี้นะครับเป็นกำไลนะครับตั้งแต่ หัวเข่านะครับลงมาจนสุดนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับไม่เจอแล้วนะครับ แต่นะครับแต่แต่ที่ผมเอามาเล่านี้นะครับเป็น เนื้อหานะครับในเนื้อหาในตำราในหนังสือนะครับที่เอามาเล่าสู่ฟังนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง สาระไก่ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดอะไรมากนะครับเพียงแค่เอารูปภาพนะครับมาให้ชมแล้วก็ ลักษณะของชื่อนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่ากำไลนะครับกำไล ก็ลองไปฝึกดูนะครับว่าไก่ของเรานะครับมีลักษณะพวกเกล็ดแบบนี้ ไหมนะครับ ก็เท่าที่ผมสังเกตนะครับไก่เก่งๆหลายๆตัวนะครับที่เขาตีแพงๆนะครับก็ บางตัวก็จะมารัดบริเวณหน้าเดือยนะครับเพื่อเสริมนะครับเพื่อเสริมพวกความเก่งนะครับ ไก่ประเภทนี้นะครับตามตำราเขาจะเรียกว่าไก่ตี ลำโตนะครับเป็นไก่ที่ตีแรงนะครับ ก็ลองลองฝึกเอาไปดูกันนะครับว่าไก่ของเรามีแบบนี้หรือเปล่านะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความรู้ในเรื่องของลักษณะของเกล็ดเหล่านี้ก็สามารถเพิ่มเติม ได้นะครับในใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ก็สิ่งที่ผมเอามาเล่านะครับก็เป็นเพียงเนื้อหาในตำรานะครับ ที่เขาเขียนไว้ผมก็เอามาเล่าต่อนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับผิดถูกตรงไหน นะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับลองชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องเชื่ออะไร เยอะนะครับขอแค่เราพอมองภาพออกแล้วเอาไปฝึกดูนะครับเอาไปลองผิดลองถูกกันนะครับว่ามันจะจริงเหมือนที่ คนโบราณโบราณเขาบอกหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นลักษณะเกล็ด แบบไหนนะครับก็ ฝากติดตามไว้ด้วยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ